กลุ่มรวมพลังแผ่นดินต้องการให้ยกเลิก MOU สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่
ม็อบพรึบหน้าสภา รวมพลังแผ่นดิน ชุมนุมเรียกร้องยกเลิก MOU สี่สาม สี่สี่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เดินทางมาชุมนุมที่ลานประชาชน อาคารรัฐสภา เพื่อแสดงพลังเรียกร้อง ขอให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณายกเลิก MOU สี่สาม และ MOU สี่สี่ เนื่องจากที่ประชุมรัฐสภาวันนี้มีวาระการประชุมในเรื่องดังกล่าว โดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา มีมวลชนมาปักหลักฟังการปราศัย พร้อมนำธงชาติไทยมาโบก และป้ายข้อความเรียกร้องให้ยกเลิก MOU สี่สาม สี่สี่ พร้อมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก สำหรับกำหนดการแกนนำจะสลับกันขึ้นปราศัย อาทิ นายจตุพรพรหมพันธ์ นายพิชิตชัยมงคล นายแพทย์ตูนสิทธิสมวงศ์ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม โดยจะยุติการชุมนุมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิการวมถึงจะมีการยื่นหนังสือถึงประธานสภา และตัวแทนพรรคการเมืองทุกพรรคเพื่อขอให้ยกเลิก MOU สี่สาม สี่สี่ ขณะที่นายพิชิตเปิดเผยว่า วันนี้มาสื่อสารถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งสสของพรรคภูมิใจไทย จะเสนอเรื่องขอให้ยกเลิก MOU สี่สาม และ MOU สี่สี่ ต่อที่ประชุมสภา ซึ่งตรงกับข้อเรียกร้องของพวกเรา เพราะ MOU ดังกล่าวทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนและข้อพิพาทกับกัมพูชาเพื่อให้เกิดการเจรจาใหม่แบบทวิภาคี โดยให้ทางการไทยเสนอแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น โดยจะยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภา และตัวแทนพรรคการเมืองทุกพรรคเพื่อแสดงเจตนารมณ์และแสดงจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวาระพิเศษเกี่ยวกับ MOU สี่สาม และ MOU สี่สี่ ส่วนคำพูดของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีในคลิปเสียงกับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ที่ทางฝั่งพรรคเพื่อไทย บอกว่าเป็นเจตนาดีต่อประเทศชาติ เพื่อให้เกิดความสันตินั้น นายพิชิตกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ภาคประชาชนเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง โดยการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งนสแพทองธารปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ เพราะประชาชนได้รับฟังคลิปเสียงและตัดสินไปแล้ว โดยการออกมาชุมนุมแสดงพลัง เพราะคำพูดในคลิปเป็นผลดีต่อประเทศไทยเลย ดังนั้นในทางการเมือง นายกรัฐมนตรีไม่ต้องรอให้ศาลตัดสินสามารถลาออกได้ทันที ส่วนที่มีการชี้แจงว่าเป็นเทคนิคการเจรจานั้น นายพิชิตมองว่าเป็นข้ออ้าง เพราะไม่ใช่เทคนิคการเจรจาเพื่อประเทศชาติ ที่ควรมาด้อยค่าบุคลากรภายในประเทศตัวเอง แต่เป็นเทคนิคในรักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของตนเองมากกว่า ผู้สื่อข่าวถามต่อว่า คิดว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกจากตำแหน่งก่อนจะมีคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้หรือไม่ นายพิชิตระบุว่า ผมคิดว่านายกรัฐมนตรีควรจะลาออก ซึ่งเสียงเรียกร้องของประชาชนให้ลาออก เสมือนเป็นเอกฉันท์ไปแล้วที่ขอให้นายกลาออก นายพิชิตกล่าวต่อว่า สภาควรไตร่ตรองให้ดี เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจาก เอ็ม โอ ยู ดังนั้นการแก้ไขปัญหาอย่างชัดเจน ฝ่ายนิติบัญญัติควรจะมีท่าที และวางกรอบกติกาของไทย จากฝ่ายนิติบัญญัติกันใหม่ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติให้มากที่สุด ทั้งนี้หากที่ประชุมสภาไม่สามารถยกเลิก เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวได้ จะมีท่าทีต่อไปอย่างไร นายพิชิตกล่าวว่า พอจะเป็นข้อเรียกร้องที่จะกลับไปสู่ฝ่ายบริหารในการยกระดับต่อ ซึ่ง เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวทำให้ไทยไทยเสียผลประโยชน์ เราจะรวมตัวเรียกร้องกันต่อไป